ลุยต่อฟืบ N นะครับ ซองต่อไป N อยู่ N อยู่นะครับ ชืบยังเป็น
ความฝันวัยเด็กที่สดใส
double R 1ดาว ฟึบ N อยู่ ปึ๊บ N นะครับ ฟึบ N อยู่นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ N อยู่ มาแพ็คต่อไป ลุยต่อ ฟืบ N นะครับ N อยู่ N นะครับ พี่สมโพต้องมา กู้หน้าผมหน่อยละ <laughs> ต้อง SSR มากู้หน้าผมหน่อยละ N นะครับ N นะครับ ปึ๊บ 6:20 N นะครับ ฮะ ไม่รู้ตอนเด็กเริ่มเปิดเทอมยัง ฟืบ โอ้ถ้าตอนนี้เด็กเริ่มเปิดเทอมก็ต้องตื่นไวขึ้นหน่อย ก็อาจจะต้องตื่น 6:10 N นะครับ เด็กเปิดเทอมไวจัง N นะครับ N นะครับ double R นะครับโกจิต้า double R ลุยต่อ ฟืบ N อยู่ N นะครับ N อยู่ มา แพ็คต่อไป ปึ๊บ
สะท้อนความฝันวัยเด็กที่สดใส
N นะครับ N อยู่ ฟืบ N นะครับ ยังเป็น double R นะครับพิกโกโล ฟืบ N อยู่ แล้วก็สวัสดีทั้งหมด9คนที่ยังไม่นอนนะครับ อันนี้ รอลุ้นจนวินาทีสุดท้าย ไม่มาสักที อีก4แพ็คฟึบ
ในใจ เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลุยต่อ เอ้าลืมดูเลย การ์ด R นะครับเบบี้วัยรุ่น N นะครับไม่ใช่ God Pack N นะครับ N อยู่ N นะครับ ชิป N อยู่ N นะครับ เอาแล้วเหลืออีก3แพ็คแล้ว การ์ดทองมาช้า ใช่ครับ SSR ยังไม่มาเลยพี่วีรพล เงียบ ตอนนี้เหลือแค่4ลังสุดท้ายนะ เหลือของพี่ทิติพันธ์2ลังพี่สมพงษ์1ลังแล้วก็ พี่เสกสรร1ลัง แล้วก็หมดแล้วนะ N นะครับ เหนียวมากเลย N นะครับปึ๊บ การ์ด R เบิร์นไหม ไม่เบิร์นฟืบ เงียบกิ๊บเลยครับพี่ <laughs> วันนี้เงียบกิ๊บเลยเนี่ย N นะครับ ฟืบ N อยู่ N อยู่ มาเหลือ2แพ็คแล้ว
คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน แก ได้ ใบเล็กในมือของฉัน สะท้อนความฝันวัยเด็กที่สดใส
N นะครับ สวัสดีทั้ง9คนนะครับ สักครู่นะครับ รู้ต่อ N นะครับ ฟืบ ตอนนี้ของพี่สมโพธนี่ SRTR ยังไม่มาเลย N นะครับ
ของเด็กหนวดในใจ
N นะครับ
เปิดกล่องการ
N นะครับ
ชีวิต มีทาง
โอ้โห N นะครับ
ที่รอคอย
ฮิตยังมาอยู่ โอ้แต่มันเป็นขวาน้ำเงินน่ะซ้ายเหลืองนะครับ ขวาน้ำเงินซ้ายเหลืองอะไรอ่ะ
ต่อการไม่เคยจ
ปะโท SR 022
ในโลกของ
อ่ะอย่างน้อยยังเหลืออีกแพ็คหนึ่งให้เราได้ลุ้นเล่นๆกัน จะเบิ้ลหรือจะ SSR ไหม จะ SSR หรือจะก๊อตไหม
เซนเซยาวันพีซร่วม
ของพี่สมโพธฟืบ
เต็มความฝัน
เหลืออีกแพ็คหนึ่ง
ใจ
แพ็คแห่งความหวัง
แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคง
ปึ๊บ
ค่า
มาอีกแพ็คหนึ่ง แงบแงบแงบ
หนึ่งในความฝัน
ปึ๊บ
ความสุข
ไม่ก๊อตนะครับ
เคยหายไป
N อยู่
รักในโลกของเรา
N นะครับ
เต็มไปด้วยเรื่อง
N อยู่ โอ้โห เหนียวมากเลยนะวันเนี้ย SSR N นะครับ
พีซร่วมกันเติมเต็มความฝัน
แล้วเป็น double R นะครับ7ดาว เบิ้ลไหม เบิ้ลไหม N นะครับ
และความรักที่ไม่
ไม่เบิ้ลนะครับพี่โอ้จบเลย สรุป
ในทุกวัน
หนึ่งลังของพี่
คือความ
สมโพธนะครับได้เป็น SR 022 1ใบ
ในมือของ
ขอบคุณสำหรับหนึ่งลังของพี่สมโพธด้วยครับ ยังไม่มาเออ
การ์ดใบเล็กในมือของฉัน สถานความฝันวัยเด็กที่สดใส Dragon Ball Saint Seiya และอื่นๆ ทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย การ์ดที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Masked Rider One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ